โอ้ อยู่นี่เนาะ จุ่มใหญ่ สวัสดีครับผม มิน่าเพิ่นถึงออกรถไถใหม่เนาะ มีคนขับช่วยเยอะ ดูแล้ว <laughs> เต็มเตียงเลยเนาะ พี่เบนเพอครับผม ผมได้เก้าอี้นั่งอยู่ โอ้ งานใหญ่ตัวนี่ แกงป่า
ต้มปลา
ต้มปลา คุณครูก็อยู่นี่เนาะ ผมก็ไล่อยู่ อันนี้คุณป้าลูกค้าผมนี่เอง เออ คุณป้า
เอากินแม่ เอากินแม่
ผมกินแล้ว เออ อยากกินอยู่ เออ แต่ว่าวันนี้งานใหญ่เต้นนี่เนาะ
ทำโรงรถ
ฮะ อ๋อ ทำโรงรถคันใหม่ เออ
ไว้รถไม่ได้
แล้วคนไหนล่ะคนขับใหม่ คนขับช่วย
ทุกคนล่ะ
ทุกคนเลยเนาะ
ทีมงาน ทีมงาน
ทีมงาน
ช่วยกันหา
ขาลุยนี่ไม่ธรรมดาเลย เอามาช่วยกันเนาะ จะได้เสร็จไว เออ 10 ไร่ทำแป๊บเดียว
แป๊บเดียว สอง สอง
เอาสอง
เอาสองเนาะ ดียังไง ไม่ใช้รถมิ้น
ถ้าอื่นไม่ได้ อื่นเนี่ยไม่ได้
ลูก เอาเอ็มบีมาให้หนึ่งหลอด ใช้อยู่ทุกวันนี้ว่า
ไม่ได้ผมอะ
ไม่เอา ไม่ชอบ มันถูกเราคืออันนี้ เออ แล้วแต่คนมัก
เปลือกบวมมัดพอมัดอ่ะ
อ๋อ
ที่ใช้ไม่เจ็บอันนี้
แล้วปัญจน่ะดียังไง ปัญจเนี่ย เห็นขี่ไปแล้ว นึกว่าจะโอเคแล้ว ยังกินอีกชุดหนึ่งคู่หนึ่ง
ได้เมียกิน
ของแม่หวายคู่กัน
สมุนไพรมันเยอะเนาะ เออ น่าจะดีอยู่ผมว่า เออ
แม่หวายขวดหนึ่ง นี่ขวดหนึ่ง สองคน
ซื้อสองคน
ที่เป็นคู่ไม่ถูกหน่อยนะ
เออ ถ้าซื้อทีละสี่ยิ่งถูกกว่านี้อีก
ประหยัด ประหยัดก่อน
โอ้ย จิบจิบ 7-8 แสนยังจิบจิบเลยอ่ะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่รถไถเนี่ย เป็นล้านบ่
900,000 กว่า
900,000 กว่า ยังไม่รวมดอกเบี้ย
รวมแล้ว 900,000 กว่า
รวมแล้วบ่ อ๋อ
แปดกว่าอยู่
ก็หาให้เขาปีละแสนกว่าเหมือนกัน
120,000
อ๋อ 120,000 120,000 ส่งไปเรื่อยๆ เนาะ ปีหนึ่งได้มากกว่านั้นบ่ครับผม
พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
แบ่งมาปี
ถ้าเราทำไวเขาก็เรียกเราเนาะ สองคันนี่เร็วเด้ผมว่า
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ต้องแบ่งหรอก
เดี๋ยวผมไปเอาอีกอันหนึ่งเด้อครับเด้อ เอาอีกหลอดหนึ่งให้